จากหนังสือเรื่อง คนสำเร็จ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิดและทำแบบนี้ถึงมีหมื่นล้าน โดยผู้เขียนคือ คุณทศคณนาภรณ์ จากใจถึงใจ โลกธุรกิจการค้า ใครคิดก่อนได้เปรียบ ใครใช้โอกาสทองลงมือทำก่อน รวยก่อน เป็นคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ประสบความสำเร็จและมั่งคั่งจริงในโลกธุรกิจ กว่า ยี่สิบ ปีในวงการหนังสือบริหารธุรกิจและหนังสือจิตวิทยาพัฒนาตนเอง ได้เขียนหนังสือระดับเบสต์เซลเลอร์ของเมืองไทยมามากพอสมควร สำหรับเล่มนี้เป็นอีกเล่มที่อยากทำมากที่สุดเล่มหนึ่ง เพราะได้เอาวิธีคิดกลยุทธ์ในการลงมือทำจริง ของคนระดับ ซี อี โอ และมหาเศรษฐีโลก มาให้เข้าใจถอดรหัสลับทางธุรกิจแบบถึงแก่น ถึงมุมมองแบบอัจฉริยะของคนระดับ ซี อี โอ และมหาเศรษฐีโลกที่สร้างธุรกิจระดับหมื่นล้าน แสนล้านดอลลาร์ในเวลาไม่นานนัก กลายเป็นคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ประสบความสำเร็จและมั่งคั่งจริงในโลกธุรกิจ เรียกว่าระดับสุดยอดของโลกทุกคน และเชื่อว่าหากคนที่คิดจะทำธุรกิจ การเรียนลัดจากคนที่ประสบความสำเร็จคงได้ประโยชน์มาก และยิ่งองค์กรธุรกิจใดซื้อให้พนักงานได้อ่านกัน รับรองว่าองค์กรนั้นจะพุ่งไปข้างหน้าสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ร่วมกัน อย่าช้า โลกทุกวันนี้ปลาไวชนะปลาช้า ด้วยความปรารถนาดี ทศคณนาภรณ์ คำนำสำนักพิมพ์ ต้องยอมรับความจริงกันเรื่องหนึ่งว่าโลกหมุนไวมากขึ้นเท่าใด ธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลา มหาเศรษฐีใหม่ของโลกก็เกิดขึ้นตลอดเวลา มีคนรุ่นใหม่พร้อมที่จะเข้าสู่วงจรธุรกิจ เรียกว่าทุกนาทีเลยก็ว่าได้ ทศคณนาภรณ์ นักเขียนที่มีมุมมองนำวิธีการสร้างธุรกิจที่ทำได้จริง นำเงินมาสู่ชีวิตได้โดยง่าย ทุกคนทำได้จริง มาแบ่งปันให้กับทุกคนผ่านหนังสือเล่มนี้ มารู้จักความลับของกลุ่มคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น ซี อี โอ และมหาเศรษฐีโลกไปพร้อมๆกัน ด้วยความเคารพบรรณาธิการสำนักพิมพ์ คนสำเร็จ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แสวงหาความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ด้วยมือตัวเอง ไม่นั่งรอโชคชะตาและวาสนา Power Up ปลุกพลังความเชื่อในตัวคุณ ความลับแรกของ ซี อี โอ และมหาเศรษฐีโลก คุณจะเป็นอย่างที่คุณคิดเกือบตลอดเวลา โลกภายนอกของคุณคือภาพสะท้อนโลกภายในของคุณ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่คุณคิด ทุกอย่างที่คุณคิดจะโผล่ออกมาในความเป็นจริงของคุณอย่างต่อเนื่อง ไบรอัน เทรซี่ ถอดรหัสลับแรกในคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่กลายเป็น ซี อี โอ และมหาเศรษฐีโลก มีสิ่งหนึ่งที่เหล่าคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเชื่อและใช้ในการสร้างธุรกิจที่เริ่มต้นจากความยากลำบาก จนประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ และนำไปสู่ความร่ำรวยมหาศาลในที่สุด คุณเองก็สามารถนำมาใช้กับชีวิตได้เช่นกัน เพราะกฎแห่งธรรมชาติที่มีไว้ให้กับทุกคน แต่คนที่เชื่ออย่างเข้มข้นและลงมือทำอย่างถูกต้องเท่านั้นที่จะได้ผลลัพธ์ สิ่งนี้ถูกเรียกกันว่า กฎแห่งความเชื่อ ซึ่งก็คือไม่ว่าอะไรที่คุณเชื่อด้วยความรู้สึกจริงๆ จะกลายเป็นความจริง ไม่ว่าอะไรที่คุณเชื่ออย่างเข้มข้นมากๆ กำลังจะกลายเป็นความจริงในไม่ช้า มีการพบความจริงว่า คนที่ประสบความสำเร็จเหล่านั้นเชื่ออย่างที่สุดว่า พวกเขามีความสามารถมากพอที่จะทำในสิ่งที่เขาตั้งใจไว้ จนประสบความสำเร็จได้ ในทุกนาทีอันมีค่า พวกเขาจะเรียนรู้ทุกศาสตร์ ทุกวิธีการที่จะนำเขาไปสู่ความฝันนั้น พร้อมๆกับไม่ส่งเสริม ไม่คิด ไม่พูด ถึงความเป็นไปได้ของความล้มเหลว เรียนรู้จากคนล้มเหลว เพื่อจะเป็นบทเรียนที่ต้องระวัง แต่จะไม่อยู่ใกล้ ไม่ทำงานกับคนที่ล้มเหลว เพราะในคนที่ล้มเหลวเหล่านั้น มีพลังงานลบที่จะปล่อยออกมามากมายตลอดเวลา เรียกรวมกันว่า ความคิดบวกผสานการรู้บวก ในบางครั้ง หากมีแต่การคิดบวกเพียงอย่างเดียว ปราศจากความรู้ที่จะทำให้เกิดขึ้นจริงได้ ก็เป็นเพียงแค่ความฝันที่ไม่เกิดขึ้นจริงเท่านั้น แต่การรู้บวกเป็นการที่คุณตระหนักได้ว่า ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม คุณจะประสบความสำเร็จแน่ๆ ด้วยความรู้ที่แสวงหามานั้นจะช่วยให้เป็นจริง หลักการอีกอย่างหนึ่งที่เกี่ยวเนื่องกับความเชื่อของคุณก็คือ พลังความตั้งใจ เรารู้ว่าพลังความตั้งใจมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความสำเร็จใดๆก็ตาม พลังความตั้งใจมีพื้นฐานจากความเชื่อมั่นอย่างยิ่งยวด มีพื้นฐานจากความศรัทธาหรือความเชื่อที่ไม่ต้องการข้อพิสูจน์ มีพื้นฐานบนความเชื่อของคุณในความสามารถที่จะได้ชัยชนะเหนืออุปสรรคทั้งปวง ทอมัส อัลวา เอดิสัน นักประดิษฐ์ที่เป็นเบอร์ท้ายๆในเวลานั้น มีความฝันและความเชื่อว่าพลังงานไฟฟ้านั้นมนุษย์อย่างเขาสามารถสร้างขึ้นได้ พลังงานไฟฟ้าและแสงสว่างจะเปลี่ยนโลกใบนี้ทั้งใบได้ เขาเริ่มต้นด้วยความไม่รู้ จึงตั้งใจเพียรพยายามทดลอง เป็นหมื่นครั้งไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมล้มเลิก ด้วยความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าที่เขามี จนได้ความรู้ จนในที่สุดเขาก็ทำได้ สตีฟ จ็อบส์ นักศึกษาหนุ่มที่มีความฝันว่าเขาจะสร้างคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการออกแบบที่ดีที่สุดที่โลกเคยมีในขณะนั้น และเชื่อว่าเขาทำได้ เขายอมทิ้งห้องเรียนในมหาวิทยาลัยออกมาเพื่อความฝันนั้น เพียรพยายามหาความรู้ที่จะทำให้ได้ ไม่ว่าใครจะดูถูก ไม่ว่าใครจะพูดห้ามอะไร เขาล้วนไม่สนใจ ในที่สุด เขาก็สร้างเครื่องคอมพิวเตอร์แมคอินทอชสำเร็จ ถือเป็นก้าวแรกของ Apple ที่ต่อมาคนทั้งโลกรู้จัก และ Apple ก็กลายเป็นแบรนด์หนึ่งที่มีมูลค่าสูงสุดของโลก แจ็ค หม่า ครูสอนภาษาอังกฤษจนๆ ในเมืองหางโจว เมืองเล็กๆในจีน มีความฝันว่าจะสร้างธุรกิจอีคอมเมิร์ซที่จะทำให้ธุรกิจขนาดเล็กของจีนและทั่วโลกได้ค้าขายกันอย่างเสรีบนโลกออนไลน์ วันแรกที่เขาเรียกเพื่อนมาฟังในสิ่งที่เขาคิดและเชื่อว่าทำได้ในห้องเช่าของเขา เพื่อนทั้งหมดไม่มีใครเชื่อว่านวัตกรรมใหม่ที่แจ็คหม่าพูดถึงจะทำสำเร็จ มีแต่แจ็คหม่าคนเดียวที่เชื่อ แต่ด้วยความเป็นเพื่อนรักกันมานาน เมื่อเห็นแววตาที่มุ่งมั่นและความตั้งใจของแจ็คหม่า จึงยอมร่วมหัวจมท้าย ทำงาน กิน นอน กันในห้องนั้น เพื่อช่วยพัฒนาเว็บไซต์ อย่างที่ว่ากันว่า ถ้าไม่สำเร็จก็ขอยอมตายกันในห้องนั้น จนในที่สุด โลกก็ได้รู้จัก อาลีบาบา เว็บไซต์อีคอมเมิร์ซที่มีมูลค่ากว่าแสนล้านในเวลานี้ กฎแห่งความเชื่อเป็นพลังแรกที่ทุกคนสามารถพัฒนาต่อไป สร้างพลังความตั้งใจจากความเพียรพยายาม มุ่งทำให้ได้เป้าหมายที่ต้องการในทุกเรื่อง ด้วยการหาความรู้อ่านทุกสิ่งที่เป็นบวกต่อเป้าหมายนั้น มันจะยิ่งส่งเสริมให้มั่นใจ และไปเพิ่มพูนพลังความเชื่อให้โตขึ้นอย่างไร้ขีดจำกัด เชื่อมั่นว่าทำได้ พลังตั้งใจ ความรู้บวก ลงมือทำ เป้าหมายสำเร็จ ไม่ว่าแนวทาง คมความคิด เคล็ดลับ กลยุทธ์ ชีวประวัติของบุคคลที่ประสบความสำเร็จ ด้วยการฟังคลิปความรู้ ด้วยการอ่านหนังสือเกี่ยวกับคนที่ประสบความสำเร็จ ยิ่งเอาข้อมูลที่เกี่ยวเนื่องกับความสำเร็จเข้าไปในสมองมากเท่าใด ก็มีโอกาสที่จะพัฒนาสร้างพลังความตั้งใจ ที่จะผลักดันให้ผ่านอุปสรรคและความยากลำบาก ทั้งได้รับประสบการณ์มากยิ่งขึ้นเท่านั้น วันนี้ทุกคนต้องเริ่มจากเป็นนายตัวเอง ควบคุมตัวเอง มีวินัยในตัวเอง เป็นสิ่งสำคัญยิ่งสำหรับคนที่ต้องการบรรลุความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ และการควบคุมเหนือความคิด เป็นการปฏิบัติที่ยากที่สุดในการที่จะเป็นนายตัวเอง ลองดูสิว่า คุณสามารถพูดคุยและคิดเฉพาะสิ่งที่คุณปรารถนาเท่านั้น และไม่คิดเกี่ยวกับสิ่งใดๆที่คุณไม่ต้องการ เป็นเวลาสัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ไหม แล้วคุณจะเห็นว่าตัวคุณถูกสร้างขึ้นด้วยอะไร อาจเป็นเรื่องยากที่จะทำ แต่ถ้าฝึกทำบ่อยๆ คุณจะไปถึงจุดที่คุณจะคิดเกี่ยวกับเป้าหมายและความปรารถนาต่างๆของคุณเกือบตลอดเวลา แล้วชีวิตทั้งชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น ถ้าปลุกพลังความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ในตัวคุณให้ลุกโชนมากขึ้นเท่าใด ความสุข ความสำเร็จ และความร่ำรวยของคุณจะมากขึ้นเท่านั้น ปลุกแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ ตอกย้ำในจิตใจทุกวัน ทุกสิ่งล้วนเป็นไปได้ เราทำได้ ต้องเชื่อมั่นว่าทำได้ ไม่มีคำว่าอาจอีกต่อไปในชีวิตเรา หากวันนี้ใครยังอยู่ในช่วงที่พลังใจหมด เริ่มคิดลบ ท้อถอย ไม่ว่าจะมาจากเกิดวิกฤตในชีวิต หรือผิดหวังจากใคร หรืออะไรก็ตาม มีวิธีคิดและการปลุกพลังชีวิต ที่จะช่วยพลิกชีวิตให้ออกจากมุมลบๆนี้ ให้มีพลังชีวิตขึ้นมาใหม่ มาแบ่งปัน เพื่อให้ก้าวไปสู่สิ่งที่ดีที่รอทุกคนอยู่ และนี่คือเก้าวิธีคิดเพื่อปลุกพลังชีวิต วิธีคิดข้อแรก เชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ ยิ่งตกอยู่ในภาวะที่ท้อแท้และสิ้นหวังมากเท่าไหร่ ยิ่งต้องเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นเท่านั้น การมองโลกในแง่ร้ายไม่เคยทำให้อะไรดีขึ้น แต่การคิดบวกจะช่วยให้มองเห็นทางออกของปัญหา ข้อที่สอง ยอมรับในความผิดพลาด วิธีเดียวที่จะเรียนรู้และเติบโตได้ คือการยอมรับในสิ่งที่เราทำพลาดไป ถึงมันจะทำให้รู้สึกแย่ แต่มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเรากำลังเรียนรู้ถึงหนทางเดินใหม่ที่ถูกต้องแล้ว ข้อที่สาม ควบคุมความคิดของตัวเอง ฝึกควบคุมความคิดเลวร้าย การมองโลกในแง่ลบ ให้มันอยู่ในกรงที่มิดชิดที่สุดในสมอง เพราะถ้าคุณควบคุมความคิดตัวเองไม่ได้ แสดงว่าคุณจะควบคุมการกระทำและคำพูดไม่ได้ไปด้วย ข้อที่สี่ รู้จักสร้างความสุขจากภายใน หลายคนมองหาความสุขจากสิ่งรอบตัว แต่คนคิดบวกจะสร้างความสุขจากภายในตัวเอง ไม่ว่าสิ่งรอบตัวจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน ความสุขของคนคิดบวกไม่มีวันหายไปง่ายๆ ข้อที่ห้า ฝึกคิดบวกกับทุกปัญหา ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ที่จะมองเห็นแต่ความทุกข์จากปัญหาที่เกิดขึ้น คนคิดบวกจะมองแต่ข้อดีของทุกปัญหา เพื่อสร้างกำลังใจและเตรียมความพร้อมสำหรับความสำเร็จที่จะมาถึง ข้อที่หก จริงจังกับความรับผิดชอบ เมื่อถึงเวลาเกิดปัญหา คนคิดบวกจะไม่โยนความผิดหรือจมอยู่กับความทุกข์ที่เกิดขึ้น แต่จะโฟกัสในสิ่งที่ทำได้ และพยายามแก้ไขปัญหานั้น โดยไม่เสียเวลาปวดหัวกับเรื่องที่ประเมินแล้วว่าควบคุมไม่ได้ ข้อที่เจ็ด เชื่อว่าทุกปัญหามีทางแก้ ไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการสิ้นหวัง คนคิดบวกจะไม่พยายามคิดว่าตัวเองสามารถแก้ไขปัญหาได้ แต่เขารู้ว่ามีวิธีก้าวผ่านปัญหาได้ด้วยความเชื่อที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ข้อที่แปด ไม่สนใจคนคิดลบ คุณใช้เวลาอยู่กับคนแบบไหน โลกทั้งใบของคุณก็จะเต็มไปด้วยคนแบบนั้น รีบถอยออกมาจากกลุ่มคนที่จะทำให้โลกของคุณหดหู่ก่อนที่จะสายเกินไป ข้อที่เก้า เตรียมร่างกายให้พร้อมกับความสำเร็จใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม การออกกำลังกายทำให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟินออกมา ทำให้เรามีความสุข ลดความเครียด และช่วยให้คุณไม่ต้องคิดลบกับรูปร่างของตัวเองอีกด้วย เลือกรดน้ำให้กับความคิดที่สร้างประโยชน์ให้กับตนเอง อย่ารดน้ำให้กับความคิดด้านลบ สุดท้ายบอกกับตัวเองทุกวันว่า นับแต่นาทีนี้จะมีแต่เรื่องดีๆมาสู่ชีวิต